มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระฝ้านะคะ แล้วก็ผิวใต้ตาตรงนี้คือแห้งมาก เข้ามาทำ Growth Factor นะคะ มันดีมากๆทำมา 2 ครั้งแล้ว รู้สึกว่าหน้าเราใสขึ้นแล้วก็ดีขึ้น สวัสดีค่ะ แนนนะคะ ก็วันนี้แนนเข้ามาที่ Sistory Clinic อีกแล้วนะคะ เพราะว่ามีการฉีด Growth Factor ด้วย ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ แนนเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระฝ้านะคะ แล้วก็ผิวใต้ตาตรงนี้คือแห้งมาก กินอาหารเสริมทาครีมไม่เห็นผลเลย เข้ามาทำ Growth Factor นะคะ โดยการฉีดเอาเลือดของเรามาผ่านกระบวนการทางการแพทย์นะคะ แล้วก็ฉีดเข้าไปที่หน้าเราอีกทีนึง มันดีมากๆ และคือตอนนี้ทำมา 2 ครั้งแล้ว รู้สึกว่าหน้าเราใสขึ้นแล้วก็ดีขึ้น แล้วพวกแบบเม็ดสีเมลานินอะไรพวกนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าถ่ายรูปกับกล้องสดคือรอด นวัตกรรมนี้ทุกคนควรจะเข้ามาทำกันนะคะ และที่สำคัญราคาก็ไม่แพงด้วย ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เข้ามาที่เพจ Sistory Clinic ได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอช้านะคะ เข้ามาที่ Sistory Clinic นะคะ